แคปโฟร์ หนึ่งจุดเก้า L DA ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท สีเทาแลมโบใหม่นะคะ ใส่แม็กสิบแปดจัดส่งฟรีค่ะ ดาวเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ด ปี แปดสิบสี่ เดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทค่ะ เอ๊ะเอ๊ะผ่อนเริ่มต้น เจ็ด ปี แปดสิบสี่ เดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทเองนะคะ ภายในกว้างขวางมากค่ะ มีจอพร้อมกล้องมองหลังนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ พร้อมไฟตัดหมอก รุ่นนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ มีกุญแจรีโมทมาให้พร้อม โปรโมชั่นดาวน์ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ รีบตัดสินใจจองเข้ามาก่อนเลยค่ะ อีซูซุอุทัยธานีตุ๊กกี้ฝ่ายขาย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เก้า สอง สาม หก ค่ะ สวัสดีค่ะ